สิถามติง คือดื้อแท้ มักแห่นนั้นแห่นนี้ ย่างไปไสก็ไปนำเด้ ติดจักรถก็แล่นตาม ไปบ่ เมืออาบน้ำบ่ เมืออาบน้ำตอนแรกจะออกมาบ่ ไปบ่ หือ ความซน ความซนของคน เบิ่งลูกไก่มันขวัดหยังติงๆ เบิ่งไว้ ไก่ขวัดหยังติงๆ เบิ่งดู ไป เฮ้ย มาเลย มาเด้อ มาเด้อ อย่าเผ็ดน้ำมันเด้อ ติงติง อันนี้นี่ ติงติง ติงติง ติง เมือปะก่อนเด้อ เมือปะก่อนเด้อ โอ้ย เมือปะก่อน ติงติง เมือปะเด้อนี่ได้ เมือก่อนเด้อ โอน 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 ไปกินนมนำแม่ เมือปะเด้อนี่เด้อ เมือปะเด้อ เฮ็ดดื้อไปนี่เด้อ เมือปะเด้อ เมือปะก่อนเด้อ บ๊ายบาย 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 อยู่นำแม่เถอะ ฮะ ดองไม้หยังเหรอ คำดื้อเอ้ย บ๊ายบาย เอามามือ บ๊ายบาย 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 เมือก่อน หอมแก้มบาดหนึ่งมา หอมแก้มบาดหนึ่ง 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 ความซนความดื้อ เบิ่งเอา เฮ้ย แข้วทางเทิงเบิ่งก่อนนี่ อันนี้ ติงติง โอ้โห สัตว์ปูดมาโลด ติงติง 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 อย่าไปอุ่นนำไก่เด้อ เป็นคนจบเด้อ เป็นคนจบเด้อ เห็นบ่ เป็นคนจบ แห่นมือนี่แหละ เอา เป็นคนจบ จบใหญ่